เขมรกูพร้อมเปิดโปงประเทศไทยมีแผนโกงในการแข่งขันวอลเลย์บอล VNL ปี สองพันยี่สิบสี่ เรียกได้ว่าคลิปนี้เนี่ยต้องถอดสมองออกก่อนรับชมวิดีโอกันเลยทีเดียวครับคุณผู้ชมเดี๋ยวจะหาว่าผมไม่เตือนจู่ๆครับคุณผู้ชมก็เกิดปรากฏการณ์ที่เรียกว่ากัมพูชา fever ประเทศไทย ส่วนสาเหตุนั้นยังไม่เป็นที่แน่ชัดว่าทำไมกัมพูชาถึงพูดกับประเทศไทยแบบนี้ว่าประเทศไทยจะไปโกง ส่วนหลักฐานและกัมพูชาก็บอกว่าเขามีความพร้อมแน่นอนในการที่จะมาพูดถึงเรื่องนี้ ขอให้ประเทศไทยเปิดใจฟังและกันพวกคุณจะเข้าใจอะไรที่ถูกต้องและอะไรที่มันไม่ถูกต้องไทยแลนด์ต้องรับให้ได้ไทยแลนด์ต้องเข้าใจกัมพูชาเราเตือนพวกคุณด้วยความหวังดีไม่ได้มีเจตนาที่จะว่าร้ายพวกคุณเลยและชาวกัมพูชาส่วนใหญ่เนี่ยก็บอกว่าประเทศไทยนี่แหละคือตัวเจ้าบงการแห่งสหพันธ์ เอฟ ไอ บี บี อะไรก็พูดถึงแต่นักกีฬาของประเทศไทยลงแต่ข่าวนักกีฬาของประเทศไทยไม่เห็นมีข่าวกัมพูชาบ้างเลยและวันนี้ครับคุณผู้ชมผมจะพาคุณไปรับชมคอมเมนต์ของชาวกัมพูชารวมไปถึงความคิดทัศนคติของเขาว่าทำไมเขาถึงคิดว่าประเทศไทยนั้นโกงกับสิบข้อสุดแปลกและแหวกแนวที่สุดตั้งแต่ที่ผมเคยได้ยินมามีแค่ชาวกัมพูชาหรือเปล่าที่คิดได้แบบนี้และก่อนรับชมวิดีโอถ้าคุณชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินรวมไปถึงทีมงานได้นะครับและเพื่อที่คุณผู้ชมนั้นจะไม่ได้พลาดข่าวสารด้านการกีฬาเพื่อไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับเปิดประเด็นคอมเมนต์แรกขึ้นมาคือคอมเมนต์ที่หนึ่งของประเทศกัมพูชาครับได้มาพูดถึงประเทศไทยว่าฉันรู้นะพวกเขามีการให้นักกีฬานั้นกินยาโดปสารกระตุ้นกล้ามเนื้อประเภทสเตียรอยด์คุณเคยเห็นเนื้อหมูไหมที่อยู่แถวตลาดสดที่เขามีการวางขายหน้าซูเปอร์มาร์เก็ตภายนอกนั้นอาจจะดูน่ากินสีแดงฉ่ำแต่ภายในนั้นเต็มไปด้วยมลพิษและสารพิษพวกเขาตัวเล็กจะตายไปคนเอเชียอย่างเราไม่อาจจะสามารถสู้ฝั่งยุโรปได้อยู่แล้วนี่เป็นสิ่งที่กัมพูชาและชาวโลกเขารู้ดีชาวอาเซียนก็รู้ไม่งั้นมีหรือที่เวียดนามฝีมือพอๆกับประเทศไทยไม่มีโอกาสได้ไป VNL พวกเขาไม่เคยใช้สารสเตียรอยด์หรือสารกระตุ้นกล้ามเนื้อเพื่อให้นักกีฬาภายในประเทศนั้นมีแรงเหมือนกับประเทศไทยฉันจะมาตอกย้ำประเทศไทยว่าพวกเขานั่นแหละคือตัวบงการการทำลายนักกีฬาทางอ้อมโดยการใช้สารกระตุ้นแบบผิดกฎหมายถ้าพวกเขาทำโดยวิธีนี้จริงชาวกัมพูชาทั้งหลายนักกีฬาของพวกเขาที่ติดระดับโลกไม่ได้ดีอย่างที่คิดและคอมเมนต์ที่สองครับคุณผู้ชมเป็นชาวกัมพูชาคนหนึ่งได้มาพูดว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะช่วยเหลือพวกเขาคุณจำในรายการศึกชิงแชมป์เอเชียได้หรือไม่ที่ประเทศไทยได้แชมป์พวกเขามีการไปกราบไหว้พระพุทธรูปเหมือนกับชาวกัมพูชาของเราคุณคิดดูสิว่าประเทศไทยเป็นศาสนาพุทธแต่นับถือรูปปั้นนี่เป็นสิ่งที่ยืนยันได้อย่างชัดเจนถ้าไม่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในบ้านของเขาเขาก็ไม่มีทางหรอกที่จะสามารถได้แชมป์ในศึกชิงแชมป์เอเชียยอมรับสักทีเถอะประเทศไทยอย่าว่าแต่ชาวกัมพูชาของเราเลยที่นับถือของพวกนี้รวมไปถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่นครวัดนอกจากนี้นะพวกเขายังมีการนับถือบรรพบุรุษที่ตายไปแล้วคุณคิดดูซิว่าประเทศไทยคือเมืองพุทธคุณลองคิดดูซิว่านักกีฬาของพวกเขาทำไมถึงมีความเชื่อถึงเรื่องนี้ก็เพราะว่าวิญญาณบรรพบุรุษของพวกเขาจะมาช่วยเหลือแน่นอนในการแข่งขันก็เพราะพวกเขาเชื่อว่าเรื่องผีมันมีจริงและคอมเมนต์ที่สามครับคุณผู้ชมเป็นชาวกัมพูชาคนหนึ่งได้มาพูดว่าประเทศไทยได้เป็นเจ้าภาพแบบไม่ให้เกียรติเพื่อนบ้านอาเซียนเลยนะ กัมพูชาก็เป็นได้ลองให้เป็นดูไหมล่ะลองสิเอาไหมล่ะเป็นได้หมดแหละถ้าให้เป็นน่ะไม่ใช่อะไรก็ยกหน้าถือตาประเทศไทยว่าพวกเขาดีเด่นกว่าคนอื่นภายในอาเซียนนักกีฬาของพวกเขาก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นอันดับสิบสามของโลกคืออันดับของพวกเขาที่ดีที่สุดใน World Ranking ในตอนนี้ก็ยอมรับในฝีมือของพวกเขาในระดับหนึ่งแต่ถ้าพูดถึงเรื่องความพร้อมต้องบอกเลยว่ากัมพูชาของเราก็มีความพร้อมในการเป็นเจ้าภาพสนามในการแข่งขันเราก็มีถึงจะไม่มีแอร์ติดตั้งแต่กีฬาประเภทอื่นเราก็พร้อมเป็นเจ้าภาพไม่ได้มีแค่ประเทศไทยประเทศเดียวที่สามารถเป็นเจ้าภาพได้ไทยแลนด์ก็มีอะไรดีนักหนาอย่างนั้นหรือบอกฉันทีซิว่าประเทศไทยมีอะไรดีกว่ากัมพูชาและคอมเมนต์ที่สี่ครับคุณผู้ชมเป็นชาวกัมพูชาคนหนึ่งได้มาพูดว่าโค้ชคนใหม่ของประเทศไทยคนนี้เขาดูแปลกๆนะดูจากหน้าตาแล้วเขาคือจอมบงการนักกีฬาเขาทำตัวเหมือนนางพญาผึ้งหลวงโดยการใช้สารบางชนิดที่เรียกว่าฟีโรโมนในการควบคุมเหมือนกับนางพญาผึ้งหลวงไม่มีผิดโค้ชคนเก่าฉันคิดว่าเขาก็ดูดีนะแต่ในรอบนี้ทำไมไม่รู้ถึงมีการเปลี่ยนแปลงฉันว่าโค้ชคนนี้ดูแปลกๆนะพี่น้องชาวกัมพูชาทั้งหลายหากพวกคุณคิดเหมือนฉันจงบอกเข้าไปเลยว่าปีนี้โค้ชคนนี้จะทำให้ประเทศไทยพ่ายแพ้ฉันหมายถึงว่าประเทศไทยจะพ่ายแพ้ทุกประเทศที่แข่งขันการุณาจะควบคุมนักกีฬาโดยการใช้ฟีโรโมนมันไม่ดีฮะนี่แกจะบอกว่าโค้ชจะให้นักกีฬาดมขี้เต่าอย่างนั้นเหรอฟีโรโมนไงและคอมเมนต์ที่ห้าครับคุณผู้ชมเป็นชาวกัมพูชาคนหนึ่งได้มาพูดว่าแน่จริงอย่าใส่สร้อยคอแล้วลงแข่งขันสิดูก็รู้ว่านั่นคือของอาถรรพ์แน่จริงอย่าข่มอเมริกาแบบนั้นเพราะพวกเขานับถือพระเจ้าไม่ใช่ผีศาสนาคริสต์แต่มีความเชื่อโลกหลังความตายแต่ประเทศไทยพวกเขานับถือวิญญาณบรรพบุรุษเชื่อเรื่องของอาถรรพ์คุณเห็นไหมนักกีฬาเก่งๆหลายๆคนไปในทีมทำไมต้องห้อยล็อกเก็ตไว้ที่คอฉันเคยเห็นของขลังที่ประเทศไทยนะเต็มไปหมดนี่บอกบอกได้ว่าประเทศไทยเขามีการนับถือเครื่องรางไม่ต่างจากอินโดนีเซียสิ่งพวกนี้แหละที่จะทำให้นักกีฬาของพวกเขามีความแข็งแกร่งมากขึ้นแบบนี้มันโกงอเมริกาชัดๆพระเจ้าหรือจะสู้ของอาถรรพ์ของประเทศไทยพวกเขาโกงและคอมเมนต์ที่หกเป็นชาวกัมพูชาคนหนึ่งได้มาพูดว่าแมตช์แรกที่พวกเขาเจอกับอเมริกาเขาจะใส่ชุดแดงเชื่อเถอะนั่นเป็นความจริงเพราะอะไรรู้ไหมเขาจะข่มขู่ศัตรูเหมือนเลือดแดงสดเพราะบางคนก็กลัวเลือดมองนานๆแล้วจะเป็นลมสังเกตไหมถ้าไทยแลนด์ใส่สีแดงส่วนมากจะชนะเสมอคนกลัวเลือดมันมีอยู่จริงและฉันก็เป็นหนึ่งในนั้นนี่เป็นกลยุทธ์การโกงแบบเนียนที่สุดที่ฉันเคยได้เห็นมาคือประเทศไทยพวกเขามีแผนและแมตช์แรกฉันมั่นใจเมื่อประเทศไทยเจอ ยู เอส เอ สีแดงพวกเขาจะใส่มาข่มอย่างแน่นอนและฉันขอพูดว่านี่คือการโกงและคอมเมนต์ที่เจ็ดครับคุณผู้ชมเป็นชาวกัมพูชาคนหนึ่งได้มาพูดว่าเขาจะให้นักกีฬานั้นมีการกินแต่กล้วยหอมและน้ำเปล่านี่เขาบังคับนักกีฬาหรือการทรมานนักกีฬากันแน่ส่วนเหตุผลน่ะมันมีแน่นอนถ้าเกิดพวกเขารับประทานน้อยไม่กินของหนักท้องน้ำหนักก็จะลดน้อยลงทำให้สามารถกระโดดได้สูงขึ้น speed รวดเร็วขึ้นแต่ผลที่ตามมาคือการทรมานนักกีฬาแบบทางอ้อมเขาอยากจะรับประทานเบอร์เกอร์เขาไม่เคยสนใจนักกีฬาเลยรับประทานแต่กล้วยหอมและน้ำเปล่ามันจะมีประโยชน์อะไร ทีมงานสตาฟโค้ชพวกเขาช่างใจร้ายและทรมานนักกีฬาจริงๆอ๋อพระสงฆ์เขมรแกคิดได้ไงโอ้ยและคอมเมนต์ที่แปดครับคุณผู้ชมเป็นชาวกัมพูชาคนหนึ่งได้มาพูดว่าแล้วนะว่าอยากได้ตั๋วไปโอลิมปิกแต่กัมพูชาของเรายังไม่ได้ไปรายการ VNL เลยถ้าเราไม่ได้ไปไทยก็ไม่มีสิทธิ์ได้ไปอย่าโกงประเทศที่กำลังพัฒนาประเภทกีฬาชนิดนี้รอก่อนเห็นกัมพูชาของเรากำลังพัฒนาแต่พวกคุณกำลังจะฉวยโอกาสในการจะติดหนึ่งในสิบของโลกไหนบอกว่าเพื่อนพี่น้องร่วมอาเซียนจะไม่ทอดทิ้งกันไงแต่สิ่งที่พวกคุณทำกำลังดีดตัวออกห่างจากเวียดนามจากกัมพูชาจากอินโดนีเซียจากสิงคโปร์จากฟิลิปปินส์จากเมียนมาและกัมพูชาดูซิว่าพวกเขาพยายามจะดีดตัวออกห่างพวกเราเขากำลังจะทิ้งพวกเรานี่แหละคือประเทศไทยปากหวานแต่ใจดำไม่ทิ้งแต่ไม่เคยอยู่ใกล้สนใจแต่ไม่เคยแคร์ฉันละเกียดประเทศไทยจริงๆอ๋อพระสงฆ์เขมรบอกให้ประเทศไทยรอแล้วจะรอแกเพื่อคอมเมนต์ที่เก้าครับคุณผู้ชมเป็นชาวกัมพูชาคนหนึ่งได้มาพูดว่าเราจะสวดมนต์พระคาถาของเมืองบางบทโอมโอมศาสตร์พระคาถาเมืองบางบทขอให้พระคุณแพ้อย่าได้ชนะโอมโอมและโอมโอมฟ้ามืดมิดฟ้าจงไม่เปิดถ้ากัมพูชาของเราไม่ได้ไปประเทศไทยก็จงอย่าได้ไปถ้ากัมพูชาของเราได้ไปประเทศไทยจึงมีโอกาสได้ไปคำมั่นสัญญาระหว่างประเทศไทยและกัมพูชาของเรานั้นมีผลมาตั้งแต่สมัยฮุนเซนได้ไปจับมือกับอดีตนายกรัฐมนตรีภายในประเทศไทยเพราะฉะนั้นกีฬาวอลเลย์บอลของประเทศไทยจะดีกว่ากัมพูชาของเรามันเป็นไปไม่ได้ถึงตอนนี้พวกเขาจะนำไปไกลแล้วก็จริงแต่เชื่อฉันเถอะพระคาถาเมืองบางบทจะทำให้ประเทศไทยพ่ายแพ้ทุกประเทศโอมโอมและโอมโอมฮะคาถาอะไรวะน่ะและแกก็ช่างคิดได้โอ้ยและคอมเมนต์สุดท้ายครับคุณผู้ชมเป็นคอมเมนต์ที่สิบครับได้มาพูดถึงประเทศไทยว่าอย่าให้รู้นะว่าแอบด่าชาวกัมพูชาของเราอยู่นักกีฬาของพวกคุณดูแล้วก็พอมีแววจะชนะอยู่ฉันไม่ได้บอกว่าจะชนะประเทศใดเลยนะฉันหมายถึงว่าพวกเขาจะชนะพวกเดียวกันนักกีฬาต่างชาติเป็นแต่คนตัวสูงใหญ่ในขณะที่นักกีฬาของประเทศไทยนั้นมีส่วนสูงแค่เล็กน้อยตั๋วโอลิมปิกมันก็ห่างไกลจากพวกเคินจงอย่าพยายามจงอย่าสู้เลยไปก็เหนื่อยเปล่าเสียเวลาเปล่านั่งอยู่เฉยๆจิบน้ำชายังจะมีความสุขกว่าอีกส่งนักกีฬาไปทรมานเพื่ออะไรไม่เข้าใจเจตนารมณ์ของประเทศไทยตรงนี้และก็อย่างที่ฉันกล่าวมาข้างต้นประเทศไทยจะชนะพวกเดียวกันแต่จะไม่ชนะประเทศอื่นเขาเลยฮะอะไรวะน่ะชนะทีมตัวเองอะไรงงโอ้ยสมองสมองผมไปหมดแล้วครับคุณผู้ชมผมว่าจบคลิปเถอะครับเอาละครับคุณผู้ชมก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับคอมเมนต์สุดเฮฮาของชาวกัมพูชาถอดสมองออกก่อนรับชมวิดีโอนะก็ถือว่าเตือนกันแล้วอย่าไปใส่ใจอย่าไปคิดมากนะโอ้แต่ละความคิดเนี่ยผมไม่คิดเลยว่าจะมีคนคิดแบบนี้ได้ตั้งแต่เกิดมาจนอายุจะสามสิบเพิ่งจะเคยรู้ความคิดประเภทนี้ฟังไปฟังมาก็ฮาดีเหมือนกันนะเนี่ยชาวกัมพูชาเอาละครับคุณผู้ชมก็ใกล้เข้ามาแล้วนะในวันที่สิบห้านี้ประเทศไทยจะได้เจอกับ ยู เอส เอ สหรัฐอเมริกาเป็นคู่แรกนะในเวลาตีสามครึ่งใครดูไม่ทันเดี๋ยวช่องแอดมิน OneMaster Channel จะมาสรุปผลสกอร์ให้พวกคุณได้รับชมกันอย่างแน่นอนและถ้าเกิดคุณผู้ชมดูแล้วชอบใจชอบใจคุณผู้ชมก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินรวมไปถึงทีมงานได้นะครับและเพื่อที่คุณผู้ชมนั้นจะไม่ได้พลาดข่าวสารด้านการกีฬาแบบนี้สำหรับวันนี้กับผมและทีมงานต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกลับมาพบกันในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray.